สำหรับใครนะครับที่มีสินค้าเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่ารู้จักผู้ผลิตรู้จักเจ้าของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์เนมมือสองนะครับ สินค้าของเก่าสะของสะสมนะครับที่เป็นวินเทจนะครับ รวมถึงเสื้อผ้ามือสองเนี่ยสามารถที่จะเอามาลงขายใน eBay ได้นะครับ และสามารถทำกำไรทำราคาได้ด้วยนะครับ อะไหล่รถยนต์อ่าแบบนี้นะครับ รู้จักนะครับ รู้จักสถานที่ที่มีจำหน่ายนะครับ หรือเราเป็นเจ้าของสินค้าเองนะครับ นาฬิกาเก่ามือสองนะครับ นาฬิกาโบราณก็ขายได้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเราก็เพื่อนๆอีกสองท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้ขายนะครับอยู่บน Amazon แล้วก็ Etsy นะครับ เราสามคนมองว่าเฮ้ยสินค้าที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ มันสามารถที่จะสร้างกำไรนะครับ สร้างโอกาสให้กับผู้ขายนะครับที่เป็นคนไทยนะครับ เนื่องจากว่าการขายของออนไลน์ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นการนำเงินเข้าประเทศนะครับ เท่านั้นไม่พอนะยังกำไรดีมากกว่าการขายในประเทศอีกด้วยนะครับ เราไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ แค่ช่วงแรกเนี่ยนะครับพยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับ แล้วก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจะลงขายยังไง มีฟีเจอร์อะไร มีแนวทางในการลงขายการหาสินค้าทำยังไงให้เกิดยอดขายได้จริงนะครับ ซึ่งพวกเราทั้งสามคนเนี่ยขายมานะครับไม่ต่ำกว่า สิบ ปีนะครับ เป็นผู้ขายบนแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้นะครับในเรื่องการขายของออนไลน์นะครับผ่าน eBay Amazon แล้วก็ Etsy นะครับทั้งสามแพลตฟอร์มเนี่ยทั้งผมเองเนี่ยมีคลาสสอนนะครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า มกราคมนะครับ โดยจะสอนนะครับเป็นการสอนสด สอง วันนะครับ แล้วก็มีเรียนผ่านกลุ่มไปเรียนย้อนหลังนะครับ ดูคลิปสอนนะครับให้คำแนะนำผ่านกลุ่มบนออนไลน์บน Facebook ด้วยนะครับ สนใจยังไงเนี่ยนะครับสามารถสอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็นะครับสอบถามเรื่องของรายละเอียดเนี่ยมาได้ที่ ไลน์ แอด เฟรน Lazada ซึ่งผมเองเนี่ยจะเป็นคนตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้คำแนะนำได้ด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยสอบถามข้อมูลสมัครเรียนกันได้นะครับที่ ไลน์ แอด เฟรน Lazada นะครับ หรือทักแชท Facebook ส่วนตัว Facebook Page เฟรน Lazada ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ